อยู่ที่ตลาดแถว อนุสาวรีย์รัชกาลที่1นะคะ เมืองบุรีรัมย์นะคะ ตรงร้านขายต้นไม้เยอะๆนะคะ ก็ใหญ่มาก ฮกหลง ไม่มีติดราคา โอ้กำลังแตกเลย กำลังแตก หน่อเยอะมาก หน่อเยอะมากเลย
400
อันนี้กระถาง 450 นะคะ กัดสีแล้ว นี่ค่ะ ฮกหลง 450 กัดสีแล้วนะคะ ใครสนใจมาซื้อได้นะคะ ร้านนี้ถือว่า ราคาถูกอยู่ แต่ต้นนี้ 1,500 เพราะว่าเขาต้นใหญ่ต้นแม่ 1,500 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ เขาแยกแล้วนะคะ 450 นะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ นี่นะ นี่ค่ะ มีฮกหลงมี ที่จำได้นะคะ เส้นแดงๆนั่นก็คือ เจ้ากรุง ไกเซอร์นะคะ นี่ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ ถือว่าเยอะนะคะ ถือว่าฮกหลงถือว่าเยอะนะคะ ร้านนี้ แล้วก็ราคาหลักร้อยนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ กำลังสวยเลย นี่ค่ะเยอะเลย นี่ค่ะบอนสีสวยมาก พี่คะ แล้วกอใหญ่เท่าไหร่คะฮกหลงกอใหญ่ 4,500 โอ้ 4,500นะคะนอเยอะเลย 4,500นะคะ ดูหน่อเขานะคะหน่อเยอะเลย 4,500กำลังแตกใบแล้วก็หน่อใหญ่อยู่
ไม่รู้ชื่อเลยพี่ เขาส่งมาจากนอกหนูไม่รู้ชื่อ
ไม่
อ๋อส่งมาจากนอก
เอ๊ะแต่มันเส้นเขียวเหมือนฮกหลงแต่มัน
ถ้า ถ้าฮกหลง
ฮกหลงนู่นค่ะ
ฮกหลงจะเป็นใช่ตัวนั้นฮกหลงอันนี้ ส่งมาจากเมืองนอกเลยเหรอ
จ้ะ
ส่งมาเลย
อ่ะเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้
700ใช่ไหม
700มีต้นเดียว
700
มีสองต้น
ไหนดูต้นเล็กอ๋อ มันยังไม่กัดสีมันจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม แต่มันเข้าคือต้นอะไรอ่ะ หนูก็ไม่เคยเห็นนะใบแบบนี้
อันนี้ก็ส่งมาจากโน่นเลยจ้ะ
มาจากจีนเหรอ
รู้จักแต่ เพชรพันล้านไหม
อันไหนจ๊ะ
นะ
ไม่ใช่
นี่เพชรพันล้าน
อันไหน
เขียวลำต้นเขาจะเขียว แล้วก็เส้นใบเขาจะขาว ถ้าหนูจำไม่ผิดนะเพราะว่าอยู่ร้านนู้นเขาขายกระถางใหญ่ 8,500
เหรอ
หนูว่า อันนี้เพชรพันล้านนะเพราะว่ามันก้านเขียว
อ่าน่าจะใช่เพชร อ่า
มันจะเหมือนฮกหลงแต่ฮกหลงมันจะก้าน ออกดำๆอ่ะ
ใช่น่าจะใช่อยู่
จำไม่ได้เพราะว่าพุ่มใหญ่เขา 8,500
เหรอ
พุ่มใหญ่เขา 8,500
เฮ้ยอันนี้ก็สวย
จ้ะ จ้า
เท่าไหร่คะนี่
450จ้ะ
450ขาว
อ๋อที่ว่ามีฮกหลงขาวอันมันขาวจริงนะ
450
ยังไม่เห็นต้นโตเข้าเลย ที่บอกว่าเขาบอกว่ามีฮกหลงขาวแต่ว่ามันขาวเห็นแต่ในรูป
เขาก็จะ ใบแก่มันจะเป็นแบบนี้มันไม่มีสี
น่าจะกัดสีขาวอยู่ข้างในเหมือนฮกหลง เหมือนฮกหลงทั่วไปแหละ สตรอเบอรี่ สีสวยนะ มาอยู่ในดงบอนนี่แหละ
เล็กหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
มันก็สวยนะ
สวย
นี่ไก่สุดสงวน
เพราะไก่สุดสงวนเหรอ
นี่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 
ไก่
แต่อันนี้ไม่รู้ใช่ไหม แต่สวยนะไก่สุดสงวนถ้ามันโตมานี่มันจะสวยมากเลย
ใช่ใช่มันออกมามันสวยดี
เพราะว่าร้านนู้นเขามีแต่โตๆให้เราเห็น
นี่ไงไก่นี่ไงไก่ใหญ่
ไก่อะ
ไก่นี่ไงรู้แต่ว่าไก่
อ๋อใช่ใช่สุดสงวนแล้วนี่
สุดสงวนลึก
เพราะว่าหนูมีไก่อันนึงก็คือราชาวดี
อ่า ดี อ๋อ
ราชาวดีมันจะเป็นจุดๆๆๆเต็มใบแต่นี่ไก่สุดสงวนน่ะ
อ่า อืม
ป้าต้นเท่าไหร่ไก่สุดสงวนนี่
กระถางขาว
1,500 จ้ะ
กระถางขาว1,500แล้วอันเล็กๆล่ะ
750จ้ะ
โอ้ ตระกูลไก่นี่แพงอยู่
อืม
ตระกูลไก่ได้มาไก่ตัวหนึ่งอะ
อืม ได้มาแพงไหม
ได้มาเขาขายเขาติดราคา650เขาขายให้600ได้มา 3 ใบประมาณนี้อยู่
อ๋อ อ๋อ
ไก่ราชาวดีหรือว่าอันนี้น่าจะสุดสงวน
อืม อืม
กระถางเนาะอุ้ยพอๆกับชายชนเลยเนาะ บอนอะไรคะ
อันนี้ชื่ออะไรนะตอนนี้การอะไรการแดงการทองไม่รู้จำไม่ได้เลย
ไม่มีชื่อปักเนาะ
บอลการทอง
กระถางเท่าไหร่คะ
การนี้ไม่ปักชื่อเลย2,500จ้ะ
2,500นี่
250จ้ะ
ก็ได้อยู่นะ
อืม
ถุงเงินถุงทอง มันมีต้นใหญ่กับต้นเล็กนะ
ต้นเล็กราคาเหมือนกันเลยจ้ะ
อ๋อ
อันนี้อะไรอ่ะมันไม่มีสีอ่ะเสือพานเหรอ
แล้วแต่คนเลือกจ้ะ
อันนั้นเสือพานเสือพราน
เสื้อพาน
เสือพาน
เสือพานเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
750แล้วก็1,500จ้ะแล้วก็ 2,500 2,500อยู่ฝั่งนู้น
อืม
สวยเนาะ
สวย
แล้วมีจุดแดงอย่างเดียวเลย
อันนี้
ไม่ปักชื่อเนาะ
ใช่ชมพูเล็กๆไหมไม่แน่ใจนะ สวยตัวนี้สวยนะ
อันนี้ก็สวยอันนี้ไม่รู้ต้นอะไร สวยนะ
สวยตัวนี้สวย
ถามพี่อีกแล้ว
ก็ไม้ค้ำบอนมี
อันนี้ต้นอะไรคะแดง
ไม่รู้ชื่อจ้ะ
<laughs>
บอกค้ำบอน
ต้องซื้อก็ไม่ได้
ขายยังไงคะ
มันสวยอ่ะ
เอาประมาณ6 อัน
ไม่รู้ชื่อ